สวัสดีครับพบกับผมบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผมเนาะ นี่ก็วันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองแหละจำไม่ได้ครับผม มาทำหมุดปักไก่ครับผมตัวนี้รอประกอบ หลักสแตนเลสครับผมขนาดห้ามิล แล้วก็เป็นลูกหมุนครับผมเวลา เดินวนแล้วมันจะไม่เกี่ยวขาตัวเอง อันนี้เป็นไม้ ส่วนข้างบนเป็นเรซิน หลักสแตนเลสครับผมหลักสแตนเลสยาว ทำขนาดพอดีครับผม แล้วแต่บางพื้นที่เนาะบางพื้นที่ก็ดินมันแข็ง บางพื้นที่ก็ดินอ่อนก็ปักให้สุดเลย เวลาเดินก็จะหมุนครับผมตัวนี้หมุน มามาทำกันครับผม ทั้งหมดก็ตามที่เห็นนี่แหละครับผมเนี่ย พอดีช่วงนี้ยุ่งๆครับผมไม่ได้อัปเดต ให้ เอฟ ซี ได้รับชม ตัวนี้เป็นไม้ครับผม ไม้ ก็ทำการเจาะ ก็จะเอาตัวนี้เข้าไปสแตนเลสนี่ก็ค่อนข้าง สูงอยู่ จะพอดีเลยครับผม ค่อนข้างแน่น เวลานั้นก็จะล็อกกาวไว้ เพื่อไม่ให้มันหลุด ก็จะอยู่ประมาณนี้ กาวร้อน อ่ะนี่ก็พร้อมใช้งานได้เลย เป็นลูกประคำเป็นไม้ครับผมไม้ประดู่ ทั้งหมดก็ห้าสิบกว่าอัน ลูกหมุนน่าจะเป็นเบอร์ศูนย์นะผมเพราะไม่ได้จำเบอร์ศูนย์น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์เบอร์ใหญ่สุด นี่ ล็อกเกา กันมันลื่นลง ก็ใช้งานได้แล้วเช็ค แน่น เพราะว่าดันเข้าก็ฟิตอยู่ นี่ขนาด ใช้งานปกติคืน ห้านิ้ว เป็นผีเสื้อ น่าจะ สักประมาณสามสิบห้าหลักเพราะว่ากำใหญ่มาก ปกติก็จะอยู่ที่สิบห้าหลักเอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมที่รับชมและติดตาม กับบ่าวบึงกาฬนอนนาเช่นเคยครับผม